เด็กหญิงกนกการดีมการ เด็กหญิงธลิดาคำศรีพล เด็กหญิงกัญญาณัสศรีสุหา เด็กชายวรวุฒิไพคำนาม และเด็กหญิงชนิชลาแสงสิทธิ์
หญิงกันตพิษเดี๋ยวขึ้นถ่ายรูปใหม่นะลูก กันตพิษไหนเอ่ยกันตพิษขึ้นถ่ายรูปใหม่ลูก
น้องไอดินค่ะ
จัสมินถ่ายรูปใหม่ อภิชพัฒน์อยู่ไหนเอ่ยไปถ่ายรูปใหม่ลูกลพัฒน์อยู่ไหนเอ่ย
น้องลิซ่าค่ะ เอลิซาเบธค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วนิ่งถ่ายรูปไว้ก่อนนะลูกนิ่งไว้ก่อนจับไม้ลูกจับข้างขวาจับเลยเดี๋ยวรอก่อนรอถ่ายรูปแป๊บนึงลูกยื่นใหม่แป๊บนึงยื่นใหม่แป๊บนึงจับไว้ถ่ายรูปก่อนโอเคมาตั้งที่เดิมนะครับเด็กชายพัชรวิทย์ดิษยาพุทธิพัฒน์เกรดเฉลี่ย 3 เด็กหญิงมนชนกดาบสมศรีเกรดเฉลี่ย 3.94 คนที่ 4 เด็กชายธนกิจวราคำเกรดเฉลี่ย 3.94